สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel FROZENAMNOW นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาในช่องนี้นะคะ ชื่อน้ำหนาวนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวทาดามาสคาร่าตัวใหม่ของ Fenty Beauty นะคะ ที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่เดือน แต่ก็มีเสียงตอบรับมากมายว่าดีมาก เพราะมี 2 ขนาดนะคะ มีขนาดมินิแล้วก็ขนาดที่เป็นมาตรฐานก็คือขนาดนี้ ตอนแรกว่าจะสั่งมินิมาลองค่ะ แต่เราก็คิดว่าแบบ เฮ้ย แล้วถ้ามันดีอ่ะ เสียดายอ่ะ ไม่คุ้มป่ะ ก็เลยเลือกอันใหญ่มาเลยค่ะ จบๆ แท่งนี้นะคะอยู่ที่ราคา950 บาท ขนาดจะอยู่ที่ 12.5 มิลลิลิตรนะคะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว หนาวใช้มาสคาร่า high-end แท่งเนี้ยเป็นแท่งที่ 2 ในชีวิต คือเราไม่ค่อยใช้มาสคาร่า high-end เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันแพงนะคะ ราคาที่มันถูกๆอ่ะ มันก็ทำได้ดีแล้วคุณภาพมันดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ลองของแพงเท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยมันประจวบเหมาะพอดีจังหวะมันได้อะนะ มันก็เลยลองแล้วกันอะไรอย่างนี้ สาวรีฮาน่าเขาเคลมว่าเป็นมาสคาร่าที่เพิ่มความหนาสุดกำลัง เปิดดวงตาด้วยการยกขนตาและดัดขนตาขึ้น ติดทนยาวนานแล้วก็ขนแปรงสุดพิเศษแบบ flat to fat นะคะ หรือจะเรียกว่าเป็น do it all mascara อะไรก็ว่าได้ เพราะว่าทั้งเพิ่มความหนาเพิ่มความยาวยกโคนขนตาติดทนนาน ครบหนาวทดลองเจ้าตัวนี้นะคะ มาประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะมารีวิว แล้วก็ค้นพบว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเลย เดี๋ยวจะพูดไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้มาดูก่อนว่าวิธีใช้ใช้ยังไงหนาวจะสาธิตวิธีการใช้นะคะ โดยที่ข้างหนึ่งจะดัดขนตา อีกข้างหนึ่งจะไม่ดัดนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาสามารถยกขนตาได้อย่างที่เขาเคลมหรือเปล่า ลองมาแกะกล่องกันนะคะ จริงๆก็เคยแกะแล้วแหละก็ทำเป็นใส่ใหม่ แท่งเขาใหญ่นะคะ แล้วก็ลำตัวแบบก็จับง่ายถนัดมือนะคะ ชอบเสียง กลิ่นก็มีความเป็นมาสคาร่านี่แหละ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ทดลองกับสัตว์นะคะ Fenty Beauty เขาทดลองกับผู้หญิงประมาณ 30 หรือ 35 คนนี่แหละ แล้วก็ค่อยจำหน่ายออกมา อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ หัวแปรงของเจ้าตัวเนี้ยจะมี 2 แบบ มีแบบ fat และ flat เห็นไหมมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ วิธีการใช้ในเว็บของ Fenty Beauty บอกว่าใช้ด้าน fat นะคะก็คือด้านนี้นะคะ ปัดเพื่อเพิ่ม volume ก่อน เพิ่มความหนาก่อนนะคะ จากนั้นก็มา flip เป็นด้าน flat นะคะ เพื่อจัดขนตาแล้วก็เพิ่มความยาว อุ๊ย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าขนตาโดยธรรมชาติของหนาวเนี่ย เป็นขนตาที่
เส้นเล็กแล้วก็บางนะคะ ไม่หนาเลยแล้วก็สั้นด้วยขนตาตกอีกโอ้โหก็คือเป็นขนตาที่ไม่ได้ perfect นะคะแต่เราก็จะมาดูกันว่า Fenty Beauty เดี๋ยวช่วยเราได้ขนาดไหน
มาเริ่มข้างที่ไม่ได้ดัดขนตาก่อนใช้ด้านแฟตนะคะ แปรงเขาค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย นี่คือปัดแล้วหนึ่งรอบ มันค่อนข้างบางนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อาจจะได้ลุคที่เบาบาง ไม่ได้หนามากๆ ปัดอีกรอบแล้วกัน เริ่มหนาขึ้นมาแล้วค่ะ เลอะด้วย
คลิปนี้จะรีวิวแบบไม่ซีเรียสแล้วกันนะคะเลอะก็เช็ดแบบนี้เลยแล้วกัน
และนี่ก็คือปัดสองรอบนะคะ เป็นการรีวิวที่น่าเกลียดไหมอ่ะ ขอปัดอีกรอบแล้วกันรอบที่ 3 เพราะปกติเราใช้ 3 รอบในมาสคาร่าแบรนด์ทั่วๆไป แต่ Fenty Beauty เนี่ยพูดตรงๆว่าเราปัด 4 รอบ เพราะว่ามันค่อนข้าง light นะคะ มันเบาบางไปอะโอเคค่ะ อันนี้รอบที่ 3 นะคะ ความหนาก็จะประมาณนี้ ไม่ได้หนาไปกว่าเดิมนะ แต่มันยาวกว่าเดิม รอบที่ 4 ค่ะ พอละ
เราลองมาดูความแตกต่างกันนะคะระหว่างก่อนปัดที่แบบขนตาเราเป็นแบบนี้นะคะ พอปัดแล้วนะคะ4รอบก็จะได้แบบนี้
วันนี้ใช้ที่ดัดขนตาของ KMA นะคะ ขนตาก็ตั้งขึ้นมานิดหน่อย
แล้วเราก็จะปัดเหมือนข้างนี้นะคะ ก็คือปัด4รอบใช้ทั้งด้านแฟตแล้วก็ด้านแฟลตนะคะ สลับสลับกันปัด
รอบที่ 1 นะคะ เรียบร้อยแล้ว สีก็เข้มขึ้นนะคะ ความยาวขึ้นมานิดหน่อย ปัดรอบที่ 2 กันค่ะ ต่อมารอบที่ 3 แล้วก็รอบที่ 4 นะคะ รอบสุดท้าย โอเค เรียบร้อยค่ะ ในวันนี้ก็คือเราไม่ได้แต่งตาเลยนะ ให้เห็นขนตาชัดๆ แล้วก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของมาสคาร่าแท่งนี้กันเลยนะคะ จะพูดข้อดีก่อนละกัน ข้อดีข้อแรกนะคะ ก็คือชอบหัวแปรงของมันมาก เปิดให้ดูอีกรอบนึง จะมีทั้งด้านที่แบนนะคะ แล้วก็ด้านที่นูน เราไม่แน่ใจว่าหัวแปรงแบบนี้มีในมาสคาร่าแบรนด์อื่นหรือเปล่า แต่ว่าหัวแปรงอันนี้ช่วยทำให้ขนตาแผ่เป็นเหมือนใบพัดได้ดี สวยเรียงเส้นสวยทำให้มันกระจายได้ดีอะค่ะ ชอบมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ค่อนข้างลำบากสำหรับสาวตาเล็กนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะก็คือแห้งช้าค่ะ คนที่แบบเฮ้ยแห้งช้ามันดียังไงอะข้อดีของมาสคาร่าที่แห้งช้านะคะ ก็คือเราจะได้มีเวลาจัดตกแต่งขนตาเราได้มากขึ้น บางอันที่มันแห้งเร็วๆใช่ไหมยังปัดยังจัดไม่เสร็จเลยอะมาสคาร่าแห้งแล้วอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อเป็นก้อนเป็นอะไรไป ซึ่งเรามองว่ามันเป็นข้อดี เพราะว่าเราชอบมาสคาร่าที่แห้งช้าสำหรับข้อที่ 3 นะคะก็คือมาสคาร่าตัวนี้ให้ขนตาที่ยาวมาก ยี่ห้ออื่นส่วนมากแบบว่าถ้าปัดไปได้สัก 3 รอบขนตาก็จะติ๊กขนตามันจะหนาแล้วมันจะแบบมันจะไม่ยาวเท่าไหร่แต่เนี้ยขนตาไม่ได้หนาจนเกินไป แต่ก็ให้ลุคขนตาที่ยาวอ่ะยาวกว่ายี่ห้ออื่นที่ปัด 3 รอบเหมือนกันอะงงไหม <laughs> มาดูข้อเสียกันบ้างค่ะ ข้อเสียที่เราสัมผัสได้นะคะ ก็คือเขาเคลมว่าเขายกขนตาให้งอนขึ้นใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าโอเคมันยกขนตานะ แต่แบบมันต้องเป็นขนตาที่งอนโดยธรรมชาติอะถึงจะแบบ เสริมกันไปให้ perfect อย่างเราใช่ไหมเป็นคนที่ขนตาตกโดยธรรมชาติ ข้างเนี้ยไม่ได้ดัดข้างเนี้ยดัดขนตา แล้วพอปัดอะเราก็จะเห็นได้ว่ามันกลับมาเสมอกันเลยแกเห็นไหมข้างเนี้ยไม่ได้ดัด แต่มันก็ไม่ได้ตกไปจากเดิม ข้างเนี้ยที่ดัดขนตา พอปัดแล้วมันก็ตกมาแบบขนตาธรรมชาติของเราอะมันอาจจะเหมาะสำหรับสาวที่ขนตา เปิดอยู่แล้ว ขนตาเปิด คนที่แบบลิฟต์ขนตามาหรือว่าคนที่มีฐานขนตาที่ยกขึ้นอยู่แล้วสำหรับสาวขนตาตกเนี่ยไม่ค่อยแนะนำข้อเสียข้อที่2นะคะก็คือมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่มีหนังตามันใช้ชีวิตไปสักพักในประเทศไทยก็จะมี รอยดำๆเวลาเรากระพริบตา หนังตาของเราอ่ะมันจะประกบกันแบบ เนี่ย มันเหมือนเป็นการย้ำย้ำย้ำอย่างเงี้ยบีบบีบบีบเงี้ยเราอ่ะยิ่งเป็นคนหนังตามันใช่ไหมตรงเนี้ยเป็นแพนด้าที่แบบชัดเจนมากในเวลาแบบอันรวดเร็วแบบชั่วโมงเดียวอ่ะเจ้าตัวเนี้ยจึงไม่เหมาะสำหรับคนที่หนังตามันแพนด้าง่ายสำหรับเรานะเราว่ามันต้องสวยมากๆเลยสำหรับคนที่พื้นฐานขนตาสวยอ่ะเขาอ่ะจะช่วยเสริมให้ขนตาเราหนาขึ้นยาวขึ้นเป็นใบพัดได้ดีมากอ่ะแบบแผ่กระจายซึ่งแบบเหมาะกับลุคสายฝอในช่วงนี้มากๆถามถึงความคุ้มค่าในราคา 950 บาทนะคะอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่บางคนนะคะอาจจะใช้ในห้องถ่ายสตูดิโอใช้ถ่ายรูปในห้องแอร์เย็นๆก็โอเคนะคะไม่มีปัญหาเลยสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีหนังตามันคิดจะใช้ใน everyday look ไม่แนะนำค่ะอย่าเลยค่ะหาตัวอื่น <laughs> วิธีการใช้นะคะสามารถดูได้เพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ Fenty Beauty ข้อดีข้อเสียที่เราพูดไปเนี่ยเป็นการทดลองใช้จริงนะคะจากหนาวเองแต่ละคนใช้มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะเพราะว่าตาคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะบางคนน่ะชอบมากๆแต่สำหรับหนาวนะคะยังไม่ใช่นะคะแล้วก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับในวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย